ของเราครับ
โอ้และนี่ครับมาตรงกลางวงยังคงเป็น V Gaming ครับที่ยึดพื้นที่ได้ดีกว่าครับเซเวียเจอทางด้านของ เอส ซี วี จี ครับที่ยืนพันยาอยู่และกำลัง ชะตาขาดครับอีกไม่นานกำลังจะโดนเก็บครับและมาครับแพทริกครับเปิดไปก่อน
เอาแพทริกครับ
first down แล้ววินซอมแอบมาขโมย kill ไปเป็นสองทีมไทยที่กดทีมเวียดนามไปครับไล่ไปเรื่อยๆตอนนี้วิ่งเข้าไปอย่างต่อเนื่องครับเหลือห้าทีมสุดท้ายครับวิ่งเข้าไปตรงกลางอุบลดาวลงไปครับจาวิทเองเล่นที่โล่งครับค่อนข้างเสี่ยงมากกลาง ice wall เอาไว้ก่อนตอนนี้ยกไปครับ V V Gaming ยังคงนิ่งอยู่นะในขณะที่ทีมไทยตอนนี้เจอกันเองครับเป็นปีเตอร์ดาวอีธานเข้าไปเปิด first down แบบนี้เปิดเข้าไปชาร์จครับโดยปีเตอร์งัดเข้าไปจาวิทยิงสวนมาลูฟี่ดาวเข้าไปอีกหนึ่งทีเปิดเข้ามาครับกระเบิดย้อยเข้ามาหน่อยๆครับวิสตอมปีเตอร์ว่ายังไงดีครับโยกออกไปครับและไปไปมาๆครับมือที่สามครับเวียดนามวีเกมมิ่งครับแอบยิงมือตบอีธานและลูฟี่เข้าไปวีเกมมิ่งตอนนี้แค่รอครับรอยิงอย่างเดียวเลยครับเดอะคูดเข้าไปชาร์จหนึ่งต่อสี่เอาจริงครับหักซ้ายเข้ามายิงเข้ามาใส่ด้านหน้าครับแล้วเดอะคูดเจ็บหนักมากครับเปิดเข้าไปหนึ่งสี่แบบนี้เพื่อนตามมาที่ด้านหลังครับและกลายเป็นเซเวียตอนนี้เหมือนจะโดนวิสตอมเข้ามาที่ด้านหลังครับและยังไงต่อครับด้านในยังไม่เห็นภาพครับแล้วยิงเข้าไปต่อเนื่องวงก็บีบอยู่ครับด้านบนเองโจนะคนเดียวหนึ่งต่อสองว่ายังไงโยกซ้ายโยกขวาเข้ามาแอบเข้ามาไม่รอดจบอันดับสี่ด้านในยังคงนัวกันอย่างต่อเนื่องครับเอากระทะฟาดเลยก็ดีครับยิงเข้าไปอย่างต่อเนื่องปีเตอร์สัตว์เข้าไปไม่รู้ใครเป็นใครแล้วเป็นวีเกมมิ่งที่ยังคงอยู่เก็บไปแล้วถึงสองคนด้วยกันวีเกมมิ่งกำลังจะได้ที่หนึ่งแล้วชาร์จเข้ามาหนึ่งทีวงมันหมดแล้วหมดเลย
เอาแล้วครับ และเซเวียสปอร์ตครับ คนสุดท้ายไม่ไหวและเซเวียสปอร์ตได้แชมป์เกมนี้ไปครับผมปลดแอกตัวเองได้แล้วครับ
โอ้ ไปครับบูย่าในเกมที่สี่ครับผม
เซเวียสปอร์ตครับผมในจังหวะสุดท้ายที่ปะทะกันตรงนั้นบิซอมเซเวียสปอร์ตแล้วก็อีกหนึ่งที